สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Pillar Chase 2นะครับผม ตอนนี้ Pillar Chase ก็ได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่อย่างเทเลทับบี้หน้าโหดเข้ามาแล้วนะครับ อ้าวแมงพามไม่โหลด แล้วเข้าเกมมาเจออิงเฟลพอดี skin สวยอยู่เนี่ย <coughs> เอามาต้องไหนดี เอาเป็นว่าเมื่อกี้ทึ่งอย่างนะอิงไม่ใช่อิงเฟลเทเลทับบี้หน้าโหดอ๋อโอเค ตอนนี้ Pillar Chase ก็ได้ทำการอัพตัวละครอย่างเทเลทับบี้หน้าโหดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งห่างจากวันเลนประมาณเกือบเดือนแล้วมั้งไม่รู้สิเพราะคลิปกูบุ้งลง ที่แบบ เกี่ยวกับวันเลนล่าสุดไปก็2 อาทิตย์ที่แล้วเองที่ใช้จอยเล่นน่ะถ้าจะดูนะแล้วก็เทเลทับบี้หน้าโหดนี่เป็นตัวละครที่กูบอกเลยว่าน่ารำคาญมากเอาจริงไปลองเล่นไปแล้วตาหนึ่งกับโดนคนอื่นเขาเล่นใส่ก็น่ารำคาญชิบหายไม่ใช่ skill น่ารำคาญนะตัวแม่งอะน่ารำคาญ แม่งจะกรี๊ดทำอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เหมือน stat วันเลนจะพอจำได้ว่า damage คือ30กับ50 speed คือ 17.5 กับ21 แล้วก็ stamina คือ110กับ165อันนี้คือมันแยกกับ2ร่างนะมันมีร่างเล็กกับร่างโต แบบร่างแบบร่างบูสต์แบนเนอร์กับร่างเดอะฮักอะคิดสภาพอย่างนี้แล้วกันนะ ดูไอ้สัตว์ดูมันดัก โอ้ยโอ้ยน้อแมวแมวสู แม่งเอ้ย อ่ะไหนๆก็ตายมาแล้วเมื่อกี้ก็มาดู stat ของ <coughs> ไอเทเลทับบี้หน้าหวยก่อนเลย <coughs> โอเคไหนมาดูซิ นี่หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้ stat ก็อย่างที่บอกไปนี่30 50 17.5 21 110กับ165อ่ะจริงความเร็วมันคือ15นะ แต่เขาปรับมาแล้วเอาจริงแม่งมาปุ๊บปรับปั๊บอะ ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าจะดีใจซะแล้วแบบอิงเฟลเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ช้าที่สุดในเกมแล้วเป็นไอหานี่แต่จู่ๆก็กลายเป็น 17.5 ร้องไห้ซะ แล้วก็นี่ skill อันแรกคัสตาร์ดติดเชื้อนะ ก็จะเป็นการวางคัสตาร์ดไว้ที่พื้นนะส่วนแบบถ้าเป็นผู้รอดชีวิตอยู่ใกล้ก็จะ mark อะอย่างที่บอกไปแล้วก็จะทำให้ไอเทเลบี้มีค่าติดเชื้อของตัวเองเต็มหลอด แล้วก็ skill 2เปลี่ยนก็กลายเป็นแค่ tank form หรือกลายเป็นร่าง The Hulk อะไรความเร็วการเคลื่อนที่เร็วขึ้นสร้างความเสียหายได้ดีขึ้นและลดความแข็งแกร่งของคุณการแปลงจะสิ้นสุดหลังจาก22วินาทีแล้วคุณกลับสู่ร่างแบบพื้นฐาน แต่พอแปลงเป็นร่างใหญ่ก็จะเปลี่ยน skill จากแบบ skill ตีโง่ๆกลายเป็น skill slam แบบกระโดดทุบแบบ MX แต่ดีกว่า แล้วก็ skill โยนหินที่ด่านบอดี้กูปาติดหลังคา slam ไม่ปาหินไอ้เหี้ยไม่โดดไอ้เหี้ยโคตรแย่ แหละแต่ไหนๆก็นี่แล้วตาต่อไปก็น่าจะเป็นตากูพอดีนะก็เดี๋ยวตัดไปเลยกัน เอาละโอเคต่อไปก็ตาผมก็คือมาตัวเดี่ยวบนด่านแผ่นดินใหญ่ก็น่าจะเป็นด่านใหม่เอ้ยเจ๋ง แต่ก็ต้องขอบอกว่าเทเลทับบี้กูเล่นไม่เก่งนะเพราะเพิ่งเล่นแค่ตาเดียวยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมันมาก แต่มาลองกันดีกว่า เดี๋ยวกูต้องการปกคลิปด้วย นี่แหละ เอาละมา <coughs> ปกิน่าใช้ได้ โอเค <sighs> กูจะเล่นยังไงดี นี่มันน่ารำคาญเลยมึงเห็นเมื่อกี้ป่ะแม่งกรีดแล้วแม่ง T-pose อะ ไอ้เหี้ย T-pose วิ่งคืออะไรอะ วางไว้ตรงนี้ โอเคเพิ่มความเร็วมึงวิ่งไป stamina กูเหลือเฟือ เอ้ยแต่จริงเทเลทับบี้นี่ตัวตีเร็วอยู่นะ จะไปไหนแล้วมึงมานี่ เอา เหนื่อย ไม่มีผีแรงนั่นแหละ no จะไปไหนน้องสาว จะไปไหน ตั้งไว้นี้ก่อนนะฮะกูต้องการเกต มันอยู่ข้างบนปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ เอาไอ้เหี้ยไม่วิ่งให้กูอีก โดน ไอ้แปลงร่างสแลม มานี่กูขอแล้วนะ เอาไอ้เหี้ยไม่โดน ว่าตีช้าในร่างใหญ่ โอเคโดนแต่ร่างใหญ่ตีช้าเหมือนกันนะ ก็ไม่แปลกถ้าร่างเล็กไม่จะตีเร็วขนาดนั้นอะ ไว้ ผิดท่าผิดท่า แปลงร่างคืนเลย ไว้ตรงนี้ กูเกลียดกรีดว่ะ ไปเจอแล้วเจอแล้ว อืม ไม่โดน อีดอก วิ่งผ่านไหม ไม่ผ่านแต่เข้ามุมอับ วางไว้ตรงนี้ระดัก ตาย นั่นแหละ ฉีกกระชากคาดคอ แปง โดน ขอร้องให้โดนเถอะ แม่งไม่โดน ข้างบนนี้มีข้างบนนี้มี ข้างบนนี้ไม่โดน โดน อีสวย มึงจะไปไหนหลวงพ่อเมื่อกี้ หลวงพ่อจะไปไหนครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อจะไปไหนครับ ขอบิณฑบาตหน่อยครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อ ขาดแค่3ตัว หรือมันไปอยู่ข้างบนวะ แนวพวก หุบเขาอะไรอย่างเงี้ย กูเจอละ แม่งไม่น่าทันวะ <coughs> โอ้ ไปไม่ทัน แย่ว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร และนั่นก็เป็นทั้งหมดของการเพลงจาดาวไปปะวะ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของการเล่นตัวละครใหม่อย่างเทเลทับบี้หน้าหัวนะครับ ซึ่งกูไม่รู้หรอกอ่านว่าอะไร แต่ที่แน่คือแม่งสนุกดีนะ สนุกดี แบบมันรู้สึกว่าโกแบบร่างเล็กก็ตีเร็วดีนะ ร่างเล็กตีเร็วมาก ส่วนร่างใหญ่ก็ตีช้า แต่ดำแบบตี2ทีตายหาอย่างงี้ก็ไม่เอา แต่สนุกมาก ถึงกูจะมีปัญหากับที่แม่งกรี๊ดตลอดเวลาเพราะรำคาญก็เถอะจริงๆนะ แม่งกรี๊ดเหี้ยขนาดก็ไม่รู้ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย